คุณเคยคิดไหมว่าบางครั้งคนที่ดูเหมือนปกติที่สุดอาจจะมีความมืดในใจที่ซ่อนอยู่ นี่คือเรื่องราวของผู้หญิงชาวแอฟริกาใต้ที่ฆ่าผู้ชายทุกคนที่เคยรักและฝังพวกเขาในหลุมเดียวกันในสวนหลังบ้านของเธอ แต่คำถามคือทำไมเธอถึงทำแบบนั้น และอะไรที่ผลักดันให้เธอกลายเป็นฆาตกรที่โหดเหี้ยม หากคุณคิดว่าเรื่องนี้จะจบลงง่ายๆ คุณคิดผิด อย่าพลาดการเปิดเผยที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน ติดตามจนจบและพบกับความจริงที่น่าสะพรึงกลัว หญิงชาวแอฟริกาใต้คนหนึ่งที่เคยมีแฟนหลายคน แต่ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเธอไม่เคยออกไปได้อีกเลย เรื่องราวนี้เริ่มต้นในหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบ แต่ในความเงียบนี้มีบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา บางสิ่งที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย เธอเป็นผู้หญิงที่ดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่เป็นอันตราย แต่ใต้รอยยิ้มอ่อนโยนของเธอ มีความมืดมิดที่ซ่อนอยู่ลึกในจิตใจ ไม่มีใครรู้ว่าผู้ชายที่เคยมาในชีวิตเธอ หายไปไหนทั้งหมด ทุกครั้งที่มีการสอบถาม เธอก็แค่ยิ้มและบอกว่า เขาคงไปจากชีวิตฉันแล้ว แต่หลังจากนั้นไม่นาน ทุกอย่างก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ในตอนกลางคืน เสียงที่ไม่ได้ยินในตอนกลางวันเริ่มดังขึ้น เสียงดินที่ถูกขุด เสียงของบางสิ่งที่เคลื่อนที่ในความมืด ในบ้านของเธอ มีบางอย่างที่ไม่ปกติ ที่ซึ่งแสงจากดวงจันทร์ส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ทำให้เงาของเธอแตกต่างจากปกติ ดูเหมือนมีบางสิ่งที่กำลังซ่อนอยู่ ความเงียบที่ดูเหมือนจะไม่มีสิ้นสุด กลับกลายเป็นเสียงที่น่าสะพรึงกลัวในใจ เสียงฝีเท้าของผู้ชายที่เดินเข้าไปในสนามหลังบ้าน และความรู้สึกที่ค่อยๆกลืนกินเขาไปทีละคน เธอเริ่มต้น ด้วยการพูดกับเขาทุกคนเหมือนกัน อย่าลืมมาที่หลังบ้าน ฉันมีบางอย่างให้คุณดู ทุกคนที่ตามเธอไป ล้วนไม่เคยกลับออกมาอีกเลย จนในที่สุด คนในหมู่บ้านก็เริ่มสงสัย และเริ่มพูดถึงสิ่งที่พวกเขาคิดว่าอาจเกิดขึ้นที่หลังบ้านของเธอ คนที่เข้ามาหาเธอ จะหายไปในทุกๆคืน และไม่มีร่องรอยใดๆทิ้งไว้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ตำรวจตัดสินใจเข้าตรวจค้นบ้านของเธอ สิ่งที่พวกเขาพบทำให้ทั้งทีมต้องตกตะลึง ในหลุมขุดลึกที่สนามหลังบ้าน มีร่างของผู้ชายมากมาย ถูกฝังรวมกันในหลุมเดียว พวกเขาไม่มีโอกาสได้เห็นแสงแดดอีกเลย เธอทำอะไรกับพวกเขา ทำไมพวกเขาถึงหายไป คำตอบนั้นอยู่ในความเงียบที่เธอซ่อนอยู่ ในความมืดที่เคยปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง เหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนรู้ว่า ไม่ควรเชื่อในสิ่งที่เห็น หรือแม้แต่ในสิ่งที่ได้ยิน เมื่อการสอบสวนดำเนินไป ตำรวจเริ่มค้นพบความจริงที่น่ากลัวมากยิ่งขึ้น จากการขุดร่างผู้ชายที่ถูกฝัง พวกเขาพบว่า ทุกคนที่ถูกฆ่า ล้วนมีรอยแผลที่คล้ายคลึงกัน รอยแผลนั้นดูเหมือนจะเกิดจากการถูกทำร้ายอย่างรุนแรง และบางรอยแผลยังบ่งบอกถึงการต่อสู้ เหมือนพวกเขาพยายามหนีจากมือของเธอ แต่ไม่สามารถหลบหนีได้ ตำรวจค่อยๆเรียบเรียงเรื่องราวจากข้อมูลต่างๆ และสิ่งที่พวกเขาค้นพบทำให้หัวใจของพวกเขาหยุดเต้นชั่วขณะ ในทุกๆคดีของผู้ชายที่หายไป มีลักษณะเหมือนกัน พวกเขาทุกคนมีความสัมพันธ์กับหญิงสาวคนเดียวกัน เธอไม่ได้ฆ่าพวกเขาในทันที แต่เธอรอ รอจนทุกคนเข้ามาใกล้เธอ รอจนพวกเขาเชื่อใจเธอ จนกระทั่งเธอสามารถล่อลวงพวกเขาไปที่สนามหลังบ้าน และเมื่อพวกเขาเข้าไปถึง ทุกอย่างจะเงียบลง เสียงฝีเท้าหยุด และเธอก็จัดการกับพวกเขาด้วยวิธีที่เงียบสงบ จนกระทั่งพวกเขาไม่สามารถขัดขืนได้อีกเลย ร่างของพวกเขาถูกฝังรวมกันในหลุม เหมือนเป็นที่เก็บของที่ไม่มีค่าหรือชีวิต เธอไม่เคยให้คำอธิบาย และทุกครั้งที่ถามถึง เธอก็จะตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะไร้เดียงสา แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้ยิ่งน่ากลัว คือการค้นพบที่หลังจากเธอถูกจับกุม ว่าเธอไม่เคยทำเรื่องนี้เพียงลำพัง เธอได้รับการสนับสนุนจากบางคน ที่ไม่เคยคิดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมเหล่านี้ เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ทุกคนที่เคยรู้จักเธอ รู้สึกเหมือนถูกหลอกหลอนโดยเงาของการฆาตกรรมที่ไม่มีวันจบสิ้น เมื่อเธอถูกสอบสวนต่อไป ทุกคำตอบที่เธอให้ดูเหมือนจะไร้ความหมาย เธอพูดถึงทุกสิ่งที่ทำ แต่กลับไม่มีความรู้สึกผิด เหมือนทุกการกระทำของเธอเป็นเพียงการกระทำที่เกิดขึ้นในความมืด ในโลกที่ไม่มีใครมองเห็น ตำรวจเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดของเธอ เธอเหมือนเป็นคนที่รู้ตัวว่าเธอทำอะไร แต่ไม่เคยรู้สึกถึงผลของมัน หรือบางที เธออาจจะไม่รู้สึกอะไรเลย เมื่อการสืบสวนขยายไป พวกเขาค้นพบว่าเธอเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคนหลายคน และทุกคนที่เธอเคยรัก หรือเคยห่วงใย จะหายไปในไม่ช้า ทุกครั้งที่เธอเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ดูเหมือนว่าเธอจะเชื่อว่า ไม่มีใครจะอยู่กับเธอตลอดไป และความเศร้าที่สะสมในใจของเธอทำให้เธอเริ่มเห็นชีวิตของผู้ชายทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเธอเป็นเพียงการทดลอง เป็นการแสดงที่เธอสามารถควบคุมได้ โดยไม่ต้องรับผลกระทบจากการกระทำของตัวเอง การจับกุมเธอไม่ได้จบลงด้วยความเข้าใจที่ชัดเจน แต่กลับเพิ่มความซับซ้อนขึ้นในจิตใจของทุกคนที่ได้รู้เรื่องนี้ ความอึดอัดยังคงติดอยู่ในอากาศ เหมือนเธอยังคงอยู่ที่นั่น ในที่ที่ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้ หลังจากการจับกุม สื่อและสังคมเริ่มพูดถึงเธออย่างดุเดือด แต่ไม่มีใครที่สามารถเข้าใจเธอได้จริงๆ เธอกลายเป็นคนที่ไม่ใช่แค่ฆาตกร แต่เป็นสัญลักษณ์ของบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่า บางสิ่งที่มืดมนจนไม่สามารถมองเห็น และบางที เราอาจไม่สามารถรู้ได้เลยว่า มีอีกกี่เรื่องที่เธอซ่อนอยู่ในความลึกลับนั้น เมื่อเวลาผ่านไป ทุกคนเริ่มถามตัวเองว่า เธอเป็นแค่คนบ้าหรือมีอะไรบางอย่างที่ขาดหายไปในจิตใจของเธอ บางคนเชื่อว่าเธออาจจะมีความเสียหายทางจิตใจ บางคนกลับมองว่าเธออาจจะทำสิ่งนี้เพราะแรงจูงใจบางอย่างที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ ตำรวจที่สืบสวนเธอเริ่มพบว่า มีความผิดปกติในชีวิตของเธอที่ไม่เคยถูกพูดถึง เธอเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ พ่อและแม่ของเธอไม่เคยให้ความรักที่เธอต้องการ และการขาดความอบอุ่นในวัยเด็กอาจเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เธอกลายเป็นแบบนี้ ความบอบช้ำจากอดีตเริ่มกลายเป็นเชื้อเพลิง เธอเริ่มคิดว่า การควบคุมผู้ชายในชีวิตของเธอเป็นวิธีเดียวที่เธอสามารถให้ความสำคัญกับตัวเองได้ และทำให้พวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งในโลกของเธอที่เธอสามารถกำหนดกฎเกณฑ์ได้เอง เมื่อการสืบสวนยืดเยื้อ ตำรวจเริ่มค้นพบว่า เธอไม่ได้ทำทั้งหมดนี้เพียงเพราะความคิดชั่ววูบ แต่มันคือการวางแผนที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น เธอไม่ได้ฆ่าทุกคนทันที แต่เธอค่อยๆยึดครองชีวิตของพวกเขา จนในที่สุด พวกเขาก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของเธอโดยไม่รู้ตัว มีรายงานว่า ในช่วงสุดท้ายก่อนที่ตำรวจจะจับกุมเธอ เธอเริ่มพูดถึงแผนของเธอให้กับบางคนที่ใกล้ชิด เธอบอกว่า มันเป็นวิธีเดียวที่ฉันจะได้เป็นเจ้าของชีวิตของพวกเขา เสียงของเธอดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความมั่นใจ และในใจของเธอ ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นเกมที่เธอสามารถควบคุมได้ สุดท้าย เมื่อความจริงถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ เธอกลายเป็นตัวอย่างของความมืดมนในจิตใจมนุษย์ ทุกคนที่เคยพบเธอไม่เคยคิดว่าผู้หญิงที่ดูเรียบร้อยและอ่อนโยน จะกลายเป็นฆาตกรที่โหดร้ายได้ถึงเพียงนี้ เธอไม่เพียงแต่ฆ่าผู้ชายเหล่านั้น แต่ยังฆ่าความเชื่อและความไว้วางใจของผู้คน ทำให้ทุกคนเริ่มสงสัยในความเป็นมนุษย์ และตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนที่เราไว้ใจ จะไม่กลายเป็นภัยคุกคามในวันใดวันหนึ่ง หลังจากที่เธอถูกตัดสินว่ามีความผิด สังคมเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติต่อผู้คนที่เคยอยู่ใกล้ชิด และถามตัวเองว่า มีอะไรที่พวกเขาพลาดไปในขณะที่เธอกำลังทำลายชีวิตของคนอื่น เรื่องราวของเธอไม่เพียงแต่เป็นการฆาตกรรม แต่มันกลายเป็นคำเตือนสำหรับทุกคน ว่าโลกที่เรามองเห็นอาจไม่เป็นอย่างที่เราคิด ทุกคนอาจมีมุมมืดที่ซ่อนอยู่ และบางครั้งเราก็ไม่สามารถเห็นมันได้จนกว่ามันจะสายเกินไป เมื่อเธอถูกส่งตัวไปยังเรือนจำ คำพูดสุดท้ายของเธอที่สะท้อนออกมา เหมือนจะเป็นการทิ้งปริศนาที่ไม่เคยถูกไข คุณไม่รู้จักฉัน และคุณไม่เคยรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณรู้ เสียงของเธอดังไปในห้องสอบสวน ทิ้งความสงสัยที่ไม่มีวันจบสิ้น ในระหว่างที่เธอถูกคุมขัง เธอเริ่มได้รับการสัมภาษณ์จากนักจิตวิทยาและนักสืบ แต่ไม่มีใครสามารถทำให้เธอเปิดเผยความลึกซึ้งในใจได้จริงๆ เธอเป็นเหมือนปริศนาที่ซับซ้อนเกินกว่าจะเข้าใจ และในที่สุด เธอก็กลายเป็นชื่อที่ไม่เคยลืมได้ในประวัติศาสตร์ หลายปีผ่านไป และเรื่องราวของเธอเริ่มเป็นตำนาน คำเล่าขานเกี่ยวกับฆาตกรหญิงคนนี้ ยังคงถูกพูดถึงในทุกๆมุมของโลก เป็นเรื่องที่ทำให้คนเริ่มระวังตัวและตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน ทุกครั้งที่มีคนพูดถึงเธอ ทุกคนจะรู้สึกถึงความหนาวเย็นในกระดูก เหมือนเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆเคลื่อนที่ในความมืด ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความเงียบของเธอจะยังคงตามหลอกหลอนผู้คนไปตลอดชีวิต หลายปีหลังจากเธอถูกตัดสินโทษ ชีวิตในเมืองเล็กๆที่เธอเคยอาศัยอยู่นั้นก็เริ่มกลับสู่ภาวะปกติ แต่บางสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ในอดีตยังคงทิ้งร่องรอยไว้ในจิตใจของผู้คน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คำถามเกี่ยวกับเธอยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของทุกคนที่เคยรู้จักเธอ ชาวบ้านเริ่มคุยกันในบางมุม บางคนเชื่อว่าเธออาจจะไม่ได้ทำทั้งหมดนี้เพียงลำพัง บางคนเชื่อว่าเธอมีพันธมิตรที่ยังคงลอยนวลอยู่ และความสงสัยนี้ไม่เคยหายไปจากใจของพวกเขา ในช่วงหลายปีที่เธอถูกกักขัง มีบางครั้งที่สื่อเริ่มทำข่าวเกี่ยวกับเธออีกครั้ง ในขณะที่นักจิตวิทยาพยายามที่จะทำความเข้าใจในตัวตนของเธอ และพวกเขาพบว่า บางครั้งความมืดในจิตใจมนุษย์ ไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยเหตุผล มันเป็นสิ่งที่เกินกว่าที่เราจะคาดเดาได้ ในอีกมุมหนึ่ง บางคนที่เคยสัมผัสกับเธอ เริ่มรู้สึกถึงความสยดสยองในความคิดของเธอ เมื่อพวกเขานึกถึงการพูดคุยกับเธอในตอนที่ยังไม่รู้ความจริง รู้สึกเหมือนบางสิ่งที่อันตรายได้แฝงตัวอยู่ในทุกคำพูดของเธอ และทุกครั้งที่มีการเปิดเผยเกี่ยวกับเธอ จะมีคนพยายามหาคำตอบจากความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นในอดีต แต่คำถามนั้นไม่มีวันมีคำตอบที่ชัดเจน จนถึงวันนี้ ชื่อของเธอยังคงเป็นสิ่งที่คนในหมู่บ้านจำได้ และในบางคืนที่เงียบสงบ บางคนอาจจะได้ยินเสียงของบางสิ่งที่เคลื่อนที่ในความมืด เหมือนเสียงฝีเท้าที่ไม่เคยหยุด และในใจของพวกเขาก็รู้ดีว่า ความเงียบไม่ใช่สิ่งที่ปลอดภัยเสมอไป แม้ว่าหลายปีจะผ่านไป แต่ความเงียบที่เกิดจากการกระทำของเธอยังคงส่งผลกระทบต่อทุกคนที่เกี่ยวข้อง ทุกครั้งที่หมู่บ้านนั้นมีการพบปะกัน หรือในช่วงค่ำคืนที่อากาศหนาวเย็น เรื่องราวของเธอก็กลับมาในหัวใจของผู้คน และทุกคนก็ยังคงสงสัย ว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงแค่ฆาตกร แต่บางที เธออาจจะเป็นผลลัพธ์ของบางสิ่งที่มืดมนเกินกว่าที่จะเข้าใจได้ ในช่วงหลายปีหลังการจับกุม หลายคนในหมู่บ้านเริ่มออกตามหาคำตอบเกี่ยวกับคนที่เคยเป็นเหยื่อของเธอ พวกเขาพยายามที่จะเข้าใจว่าทำไมผู้ชายเหล่านั้นถึงตกอยู่ในสถานการณ์นั้น ทำไมพวกเขาถึงไม่เห็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจน บางคนเริ่มมองย้อนกลับไปในความสัมพันธ์ของพวกเขากับเธอ และบางครั้งก็พบว่ามีบางอย่างที่พวกเขาไม่เคยรู้ เหมือนเธอมีวิธีการที่ทำให้ทุกคนเชื่อมั่นและปล่อยใจ จนกระทั่งมันสายเกินไป สื่อมวลชนเริ่มให้ความสนใจในเรื่องราวของเธออีกครั้ง เพราะมีการค้นพบใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับอดีตของเธอ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของเธอถูกเปิดเผย และคำถามใหม่ๆก็เริ่มผุดขึ้น บางคนเริ่มเชื่อว่าเธออาจจะไม่เป็นคนเดียวที่มีจิตใจมืดมน และอาจมีใครบางคนที่ยังซ่อนตัวอยู่ แอบดูจากเงามืด รอเวลาที่จะเผยตัวออกมา แม้เวลาจะผ่านไป แต่มรดกของเธอยังคงหลอกหลอนทุกคน บางคนพูดถึงเธอเหมือนเป็นความทรงจำที่ค้างคา ที่ไม่เคยจางหายไป เหมือนบางสิ่งที่ยังคงหลอกหลอนพวกเขา จนทุกครั้งที่มีการพูดถึงเธอ ความหนาวเย็นจะเริ่มปกคลุมในใจของทุกคน และในที่สุด บางคนในหมู่บ้านก็เริ่มเชื่อว่า ความมืดของเธอไม่ได้จบลงแค่ในอดีต บางที มันยังคงอยู่ในตัวพวกเขา ในที่ที่ไม่มีใครมองเห็น เหมือนเงาของเธอที่ยังคงติดอยู่ในทุกย่างก้าว แม้จะพยายามหลบหนีไป มันก็ไม่เคยหายไปจากความทรงจำ และความกลัวที่มีอยู่ในทุกหัวใจ หลายปีหลังจากที่เธอถูกจับกุมและชีวิตของหมู่บ้านกลับมาสู่ความสงบ แต่บางสิ่งก็ไม่เคยหายไปจากที่นั่น เหมือนการปล่อยให้เงามืดจากอดีตคอยแผ่ขยายไปในทุกมุมของหมู่บ้านนั้น แม้ว่าหลายคนพยายามที่จะลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ก็มีบางสิ่งที่ยังคงค้างคาในจิตใจของพวกเขา และมันไม่ใช่แค่การฆาตกรรมที่สะเทือนใจ แต่มันคือความรู้สึกที่ไม่สามารถลบออกจากความทรงจำ คำถามที่ยังคงค้างคาในหัวใจ ว่าเธอทำสิ่งเหล่านี้เพราะอะไร และบางที มันอาจจะไม่ใช่แค่เธอคนเดียวที่รู้คำตอบ บางครั้ง ผู้คนในหมู่บ้านก็เริ่มพบสิ่งที่แปลกประหลาด เป็นสิ่งที่เหมือนจะเชื่อมโยงกลับไปยังเธอ บางคนรายงานว่าพวกเขาเห็นเงาของหญิงสาวในสวนหลังบ้าน หรือได้ยินเสียงกระซิบในคืนที่มืดมิด เหมือนเธอยังคงอยู่ที่นั่น แม้ไม่ได้มีตัวตนจริงๆ และเมื่อมีการปรับปรุงบ้านเรือนหลังเก่าๆที่เคยเป็นของเธอ คนงานบางคนก็เริ่มพบสิ่งของแปลกๆที่ถูกซ่อนไว้ เหมือนเธอยังคงทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในที่ที่ไม่มีใครคาดคิด ในคืนหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายมาหมู่บ้านใหม่ ได้เดินผ่านบ้านเก่าของเธอ และได้ยินเสียงเหมือนฝีเท้าของใครบางคนตามมา เธอหันหลังไป และพบว่าไม่มีใครอยู่ แต่รู้สึกถึงความเย็นที่คืบคลานเข้ามา เหมือนมันกำลังเข้ามาใกล้ ความรู้สึกนั้น เหมือนกับว่าบางสิ่งที่มืดมิด ยังคงแฝงตัวอยู่ในมุมที่ไม่สามารถมองเห็นได้ และมันคอยหลอกหลอนผู้คนที่ไม่ระวัง แต่ในขณะเดียวกัน บางคนเริ่มคิดว่า อาจจะมีสิ่งที่เราคาดไม่ถึงอยู่ในใจของผู้คนที่เคยรู้จักเธอ บางที เธออาจจะเป็นเพียงการสะท้อนของความมืดมิดในตัวเรา สิ่งที่เราซ่อนอยู่ในใจ และอาจจะไม่มีทางรู้ว่า ใครจะเป็นคนถัดไปที่ลืมตาขึ้นมาในโลกที่มืดมิดแบบนั้น เมื่อเวลาผ่านไป หมู่บ้านเริ่มกลับมาสู่ความสงบอีกครั้ง แต่ความมืดที่เคยปกคลุม ยังคงทิ้งร่องรอยที่ไม่สามารถลบออกได้จากจิตใจของทุกคนที่เคยเกี่ยวข้อง บางคนเริ่มพูดถึงเธอเหมือนตำนาน เหมือนเรื่องเล่าที่ไม่มีวันจบสิ้น แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนเธอยังคงอยู่ที่นั่น ในที่มืด ในเงาของบ้านเก่าที่เคยเป็นที่อยู่ของเธอ แม้จะไม่มีใครได้คำตอบที่แท้จริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น และไม่มีใครสามารถเข้าใจความมืดมิดในใจของเธอได้อย่างสมบูรณ์ แต่มันทำให้คนในหมู่บ้านเริ่มตระหนักถึงบางสิ่งที่ลึกซึ้ง ว่าความมืดในจิตใจของมนุษย์ สามารถกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน มันยังคงหลอกหลอนอยู่ในความทรงจำ สำหรับเธอ ความจริงอาจจะยังคงถูกซ่อนไว้ในบางมุมของจิตใจ ในบางช่วงเวลา เธออาจจะไม่เคยรู้ตัวว่า การกระทำของเธอไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ชายที่ตกเป็นเหยื่อ แต่ยังเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนที่ได้พบเธอ ทำให้พวกเขาต้องมองย้อนกลับไป มองเข้าไปในความมืดมิดของตัวเอง ตอนนี้ เรื่องราวของเธอกลายเป็นคำเตือนที่ยังคงสะท้อนอยู่ในทุกใจ ว่าเราทุกคนอาจจะมีด้านมืดที่ซ่อนอยู่ และบางครั้ง มันก็ยากที่จะรู้ว่า ด้านมืดนั้นจะปรากฏออกมาในรูปแบบใด เมื่อใด และที่ไหน แต่สิ่งที่เรารู้แน่ คือชีวิตไม่มีทางเดินที่เราสามารถคาดเดาได้ทุกเส้นทาง ทุกคนอาจจะมีความมืดที่หลบซ่อนอยู่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรู้จักตัวเอง และพยายามไม่ให้ความมืดนั้นกลายเป็นสิ่งที่ควบคุมเรา เรื่องราวของเธออาจจะจบลงที่นี่ แต่คำถามที่มันทิ้งไว้ จะยังคงวงเวียนอยู่ในหัวใจของทุกคน และในขณะที่เราพยายามที่จะเดินหน้าต่อไปในชีวิต เราจะไม่ลืมคำเตือนจากเธอ ว่าโลกของเราบางครั้งอาจจะมืดมนเกินกว่าที่เราจะเข้าใจ และบางที สิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริง แล้ววันหนึ่ง ในบางเวลาที่เงียบสงบ เงาของเธออาจจะยังคงอยู่ที่นี่ และจะไม่มีวันจางหายไปจากความทรงจำ